ให้อยู่คู่กันอย่ามีวันโรยรา ไอ้นี่ฮัก น้องลาเนียงสลัน มองเด้อ เธอจะล้านวิวแล้วว่าดีใจอ่ะ ใกล้จะล้านวิวแล้วนะคะสำหรับเอ่อเพลงนะคะฮักสาวอีสานใต้นะคะของออฟสุรพลนะคะสมบัติเจริญเอ้ยไม่ใช่ ออฟสุรพลนะคะหมอลำไอดอลและน้องแตงโมค่ะจากโรงเรียนสังขะวันนี้ค่ะจะชวนทุกคนที่เป็นแฟนคลับและหัวใจเดียวกันค่ะมาดูล่าสุดค่ะน้องไปออกรายการที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ออกด้วย
เลี้ยงทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรช่องสาม
นะคะ กับเรื่องเล่าเช้านี้นะคะในช่วงครอบครัวบันเทิง
เอ่อเป็นปีที่น่าจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยแหละ
นะคะเป็นช่วงท้ายของ
ด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เรื่องเล่าเช้านี้
มันกว่าเดิมแน่นอนแล้วก็
ในปีนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่า
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
สวัสดีค่ะ
ดิฉันขนลุกมากที่
ว่าจัดเต็มกันจริงๆนะฮะ ออฟและน้องแตงโมสวัสดีค่ะ
พวกเขาทำสำเร็จแล้วทุกคนและจะหนึ่งล้านวิวแล้วอ้ายยอมรักมาก
สวัสดีค่ะสาวสวยมาเลย
ใช่ครับ เป็นครั้งที่สองแล้วที่ออฟได้กลับมาที่นี่นะครับ
ที่นี่อ่าวันนี้พาน้องแตงโมมา
เอ้ ยครอบครัวบันเท
พาน้องิสาว
ง
ด้วยเอ
มาด้วยครับนั่นก็คือน้องแตงโมครับทุก
อ
แล้ว
คน
เรียกว่างานนี้แชมป์ชนแชมป์
แตงโมสวยมาก
ศึกแชมป์ชนแชมป์เลยครับ
เออ
แชมป์ชนแชมป์ชิงช้าสวรรค์และหมอลำไอดอล
นี่คือออฟก่อนหน้านี้ก็คือมาแนวหมอลำอะไรอย่าง
แนวหมอลำครับ
เอ้
นี้ แล้วพอน้องแตงโมนี่คือมาแนวแบบลูกทุ่งจ๋าเลยป่ะคะหรือว่าไง
ย
ค่ะลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งจ๋าเลย
เป็นลูกทุ่งเลยอ่างานนี้มีโอกาสได้มาร่วมกันใช่ไหมครับ
เป็นลูกทุ่งเลย
ใช่ครับ
ในการรังสรรค์ซิงเกิลขึ้นมาใหม่ด้วย
ให้อยู่คู่กัน
ครับ
ชื่อเพลงว่าฮักสาวอีสานใต
ขออนุญาตนะคะจากช่อง ช่องสามด้วยนะคะสำหรับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ขออนุญาต
้เออพูดถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้หน่อยอะไรยังไงเอ่ย
นำมา recap ค่ะแล้วก็ให้กลุ่มแฟนดอมนะคะของ
ด้วยความที่เพลงนี้ก็ขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เล็งเห็นความสามารถและก็ศักยภาพของเราสองคนนะครับผม
พวกเราทุกคนนะคะได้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 แสดงความคิดเห็นกัน
น้องเป็นแชมป์จากรายการชิงซ่าวัน
นะคะ
สองพันยี่สิบสี่
อ่าปีนี้
จริงซาสวนที่เอาพูดไปชัดอะ
เลย ปีนี้เลย ส่วนออฟก็เป็นแชมป์หมอลำไอดอล
อ่า
ซีซั่นหนึ่ง
ให้อยู่คู่กัน
อ่าของเราโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนสังขะค่ะ
อย่ามีวัน
อ่า
เอ้ยแตงโมนางดูแบบไม่กลัวไม่แล้วนะเดี๋ยวนี้
นี่ก็ผู้ใหญ่ก็เห็นศักยภาพของเราสองคนก็เลยเฮ้ยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาด้วยความที่เราทำงานอยู่ในเวิร์กพอยต์ด้วยกันอยู่
เธอ
อ่าอ่าอ่า
แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า
เธอ
ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เลยแบบว่าออฟเป็นหนุ่มอีสานเหนือ
ยายแตงโมดูไม่ตื่นเต้นแล้วว่าเดี๋ยวนี้ แล้วสวยมาก
น้องเป็นสาวอีสานใต้ก็เลย
อีสานเหนือจังหวัด
จังหวัดหนองคายครับ
น้องคา
อ่าอีสานใต้จังหวัด
ย สุรินทร์ค่ะ
ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาเป็นประมาณว่าเกี้ยวพาราสีการหนุ่มอีสานเหนือมาจีบสาวอีสานใต้นะ
อ่า
ในเนื้อเพลงก็จะบรรยายมีทั้งภาษาอีสานเหนือแล้วก็มีทั้งภาษาอีสานใต้ภาษาบ้านน้องเลย
กูอยากไปอยู่อีสานใต้เลยตอนเนี้ย แตงโมแถวนั้นมี
อ๋อ
ที่แบบราคาถูกๆไหมพี่จะไปให้หนุ่มอีสานอีสานเหนือมาจีบ
ใช่ครับ
พี่จะย้ายบ้านไปอยู่แถวนั้น
เรื่องราวเป็นยังไง
อยากไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่นั่นลูก
ถ้าพูดถึงเรื่องราวของบทเพลงนี้นะครับเล่าเรื่องราว
หาที่แถวนั้นให้พี่สักหน่อยได้ไหมลูก
สำหรับเรื่องราวนะครับผมก็พูดถึงว่า
อยากไปปลูกบ้านอยู่แถวนั้น
บ่าวอีสานเหนือนะครับผมมาพบรักกับสาวอีสานใต้
อืม หนุ่มหนองคายมา
ให้อยู่
หนุ่มหนองคาย
พบรักกับ
คู่
มาพบ
สาว
กัน
รักกับสาวสุรินทร์
สุรินทร์
อย่ามีวัน
ใช่ครับ ซึ่ง อ่าออฟก็จะบอกว่ามันยากมากๆเพราะว่าออฟเป็นคนอีสานเหนือที่ต้องมาร้องเพลงเป็นภาษาเขมรภาษาสุรินทร์
เพลงอีสานใต้
อ่า
เออมันยาก
อืมภาษาอีสานใต้
อ่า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 
เพราะคำมันยาก
ใช่ครับแล้ว น้องอ่ะทำได้ดีมากเพราะว่าน้องอยู่ในพื้นถิ่นอยู่แล้วน้องอาจจะมีความคุ้นชินแต่ของออมอะก็ต้องยากหน่อยแค่คำว่าสลันที่แปลว่ารักอ่ะ
อืม
อ่า
สรันน่ะ
ทำยากมากๆใช่ไหมน้องแตงโมเราอัดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ถามน้องบ้างนะครับว่า
จริงเหรอแตงโมเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับพี่ออฟ
<laughs>
ค่ะก็ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เอ่อ featuring กับพี่ออฟค่ะก็
เออ
ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพตัวเองค่ะ
เออพี่ถามนิดนึงสิอย่างเพลงนี้มันมีที่อย่างออฟบอกว่ามันมีทั้งภาษาอีสานเหนือภาษาอีสานใต้คือมัน
อายุสิบสามอ่ะ
อ่า
เป็นสำเนียงอย่างนี้ป่ะอ่าสำเนียงอีสานเหนือสำเนียงอีสานใต้มันต่างอะไรกัน
ใช่
ภาษาด้วยใช่ไหม
ยังไงบ้างอ่ะเออเออเออ
ภาษาพื้นถิ่นของภาษาลาวออฟก็จะว่า
กันเออ
ยอมรู้ไงว่าน้องตอบไม่ได้หรอกเพราะน้อง
ปกติจังซี่นะครับ
อ่า
ตื่นเต้น
อ่าอ้ายฮักอีหลาเด้อถ้าเป็นภาษาอีสานใต้ต้องพูด
แต่แต่แตงโมน้องไม่พูดไม่เก่ง
พูดยัง
ว่า
มึงแต่แตงโมสวย
ไง
บอง
มาก
บองสลันเยียงเดอค่ะ
สลันเนียงเด้อ
อ๋อจะมีแบบว่าความเป็นแบบว่าภาษาของ
บางสรัญเยอะ
ไม่แต่
เขมรเข้ามาร่วมเหรอ
ไอ้บองบองสลังมันมันมีเคยมีเพลง
อะไรนะบอกอะไรนะอะไรนะ
บองสลันเนียง
บางสรัญเนียง
บองสลังมันมีเพลงอะไรไม่รู้ด้วยก่อนหน้านี้เคยมีใช่ไหมพี่เคยฟัง
ก็จะมีพวกสาวกันตึมอะไรอย่างเงี้ยของพี่ไผ่
อ่าอ่ากันตรึมอะไรอย่างเงี้ย
ใช
พงศธร
อ่า
่
ใช
ก่อ่นหน้านี้มาก่อน
คือก็จะมี คือเขาก็จะอยู่ใกล้กับทางกัมพูชาก็จะมีการนำภาษาเนี่ยมาผสมผส
นำภาษานี้
ผสมผสาน
าน
ด้วยความที่
กัน
คนสุรินทร์เขาใช้ภาษานี้อยู่แล้วบางส่วน
พี่ออฟทาสีปากสวยมากเลยอะวันเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
พี่ออฟหล่อมากเลยอะ
แล้วแตงโมนี่ถือว่าเป็นเพลงแรกเลยป่ะฮะกับการ มีซิงเกิล
ใช่ค่ะเป็นเพลงแรกค่ะ
ดีใจอะมึงเข้าใจคำว่ารายการทั้งสองรายการที่เรารักแล้วคนทั้งสองคนที่เรา
เต้น ตอนนี้น้องตื่นเต้นอยู่เลย
ค่ะตื่นเต้นค่ะ
กรีดปะ
ใช่ไหมพยายามสะกดตัวเองอยู่นิ่งมากเลย
เออคือเหมือนน้อง
มาก
ก็
<laughs>
แต่คือรู้เลยว่าน้องตื่นเต้นแต่คือ่เราผ่านมากี่เวที
หนูตื่นเต้นค่ะพี
เออเป็นแชมป์แล้ว
แล้ว
ต้องมาต้องมาอย่างนี้ก่อนครับน้องยังอายุอายุยังเด็กสิบสี่สิบห้า
ยังเด็ก
สิบ
เอง
ชั้นมอะไรลูก
สี่
มสามค่ะ
มสามพี่นึกว่ามปลายแล้วตกใจเลยเพิ่ง
มสามพี่จะเป็นอะไรกับน้อง
ใช่ครับ
มสามเองหูเก่งเออ
ถือว่าเก่งมากๆแล้วก็
เนาะ
แล้ว
แก้วเสียงน้องดีมากๆเลย
อย่าทำอย่าเอาอะไรกับเด็ก
เพราะว่าแค่ฟังเสียงพูดอะก็รู้สึกได้แล้วถึงเสียงเขาอะคือมันมี
เด็กมสามเลยพี่ เก่ง
ใช่ครับ
ความแบบ เหมือน
ยังใส
หลอดแก้วใสๆ
ฟ้าประทาน
อ่ะ
เออหลอดแก้วใสแค่เสียงพูดนะเมื่อกี้ยังจะทักอยู่เลยนะฮะ
เออเออเออ อันนี้คือแบบ
อืม
แม่หรือใครเป็นนักร้องมาก่อนไหมฮะ
เอ่อทางพ่อค่ะเป็นแบบเกี่ยวกับหมอลำค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นนักร้อง
อ๋อคุณพ่อเป็น
คุณพ่อเป็นหมอลำ
หมอลำก็
หมอลำ
อยู่แล้วพี่ยอมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหม
เลยมีเชื้อสายอย่างนั้นเลยแต่คือเราก็คือได้มาจากแบบ พ่อสอนหรือว่ายังไงไหมฮะ
ก็เปิด YouTube ดูค่ะ
<laughs> ดูชมด
หรือว่าพ่อบอกไหมว่าตอนร้องมาเสียงน้องก็ใสมาเลยตอนคลอดอะไรอย่างงี้
ู <laughs>
เอ่อตอนเด็กมีหมอทักค่ะเพราะว่าหนู
อ๋อ
เอ่อตอนเด็กจะ เขาเรียกว่ายังไงเนาะ
หมอทักว่า
อย่างอย่าง
หมอทักว่าจังได
หมอทักว่าเอ่อ
โตมา
โตมาเป็นนักร้องแน่เลยอย่างเงี้ย
เอ
เสียงร้องใส
หรอ
อเดี๋ยวมันพูดเก่งแล้ว
เสียงร้อง
อ่ะแล้วตอนคลอดออกมาต้องร้องยังไงอะถ้าสมมติอ่ะหนูหนูลองคิดว่าถ้าสมมติว่าตอนคลอดออกมาคิดว่าเสียงร้องหนูจะประมาณไหนที่หมอถึงจะทักว่าโตมาเป็นนักร้อง
นะแก มันพูดเก่งแล้วว่า เออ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 เอาลอง
เออ
<laughs>
แกงแต่งแตงโมแล้ว
คาดหวังเลยครับ
แกล้งเด็กอ่
คาดหวัง
น้อง
ะ
ลูกคอของการร้อง
นึกไม่ออกน้องนึกไม่ออกเลยจะให้หนูร้องยังไงอะครับพี่
ลองเอาสักท่อน
หนูจำไม่ได้เออเออ
ร้องอะไรก็ได้แค่อย่าคาดหวังลูกคอของการร้อง
เนียงสลัด
คนที่
อ่ะโชว์ลูกคอโชว์ลูกคอสักนิด
เออเคยรู้ขอสักหน่อยลูก
คนที่จะบอกว่ารักและพูด
ว่ารักตลอดไป
ว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน
ที่จะไม่ไปไหน
จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
เฮ้ย
ขนาดน้องไม่สบายนะครับ
เห็นไหม
นี่ขนาดไม่สบายนะคะเนี่ย
เออ ถ้าหลับตาฟังนะคือแบบ
เนี่ยสิ่งสิ่งที่ต้องการคืออยากฟังตรงเนี้ยแหละ
โอ้โห เออแล้วก็จะให้น้องย้อนไปตอนแบบบอกเลยไหมน้องก็บอก
ไม่เสียงดี
บอกน้องมาแค่นี้น้องก็จะร้องให้ไวกว่า
ไม่
เออจะ
น้อง
นี้หน่อย
ร้องคดี
แค่คิดว่าฉันจะร้องไปเพลงเลยฉันจะแง่วแง่
นะแตงโม
เออ
วแง่แล้วมีลูกคอแทรกมาอย่างเงี้ยเนาะ
เออแล้วยิ่งตื่นเต้นไหมได้มาเจอกับพี่ออฟด้วย
ก็ตื่นเต้นค่ะ
เออตอนแรกเป็นยังไง
คือ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
แบบพอรู้ว่า
ตอนประกวดอ่ะอันนี้ประกวดก่อนใช่ไหมเอาประกวดก่อน
ของออฟประกวดอีกรายการหนึ่ง
คนละเวกัน
แต่แต่คือช่วง
คนละเวที
คนละเวกัน
ช่วงช่วงเวลามัน
โอ้คนละ
ห่างกันมาก
ห่างกัน
ห่างกันใช่ไหมทางเราแชมป์ก่อน
ของออฟของออฟเป็นแชมป์ตอนประมาณ อ่าสิ้นปีเมื่อกี้ครับ
ออฟเขามีผลงานมาแล้วก่อนหน้านี้ก็
สิ้นปีเมื่อกี้
ใช่ใช่
เป็นนักศิลปินมีชื่อเสียงแล้วแต่พอรู้ว่าต้องมาร่วมงานพี่ออฟเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็แบบ
กดดัน
ใช่กดดันนิดหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นว่าอะไรหุยเจอพี่ออฟยังไง
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้เจอพี่ออฟแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
อ่
แล้วก็ได้ทำงานร่วมกัน
อื
า
แฟนคลับแตงโมก็เยอะเหมือนกันเนี่ยทั้ง
ม
เยอะมากครับ
แฟนคลับออฟแฟนคลับแตงโมเยอะมากคนให้กำลังใจสิบสามมากความสามารถดูจากฟังเนื้อเสียงแล้วดูจากการร้องแล้วคือแบบ
แฟนคลับแตงโมไม่ต้องห่วงค่ะ แฟนคลับแตงโมนี่คือเยอะจริงๆ
พัฒนาได้อีกเยอะเลยนะ
พี่ออฟก็เยอะมาก
ใช่ได้เยอะเลย
แล้วพอพูดถึงเพลงนี้ยังไงฮะภาษาอีสานใต้พี่ออฟแบบมีการแบบว่าปรับจูนหรือซ้อมเสียงกันนานไหม
แล้วเมื่อวานเมื่อเช้าพ่อโจแชร์ให้ด้วยนะเฟซลง เฟซบุ๊กส่วนตัว โอ้ยดีใจ
ของออฟก็นานนะครับเพราะว่าด้วยความที่ เป็นภาษาพื้นถิ่นของชาวอีสานใต้ออฟเป็นชาวอีสานเหนือซึ่งไม่คุ้นชินเลยไม่เคยไม่เคย
อืม
ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
อ่า
เนี่ยนั่งหัวเราะออฟคำว่าสลัน
จริงเหรอ
อืม
ทำไมมันต้องออกเสียงอย่างนั้นต้องออกเสียง
อ่ะพี่ยังไงคือแบบอันเนี้ยเราคุ้นชินอยู่แล้วแล้วในเนื้อเพลงเนี่ยมันจะมีเพลงภาษาอีสานใต้ค่อนข้างเยอะใช่ไหม
เดี๋ยวออฟ
เออ
ใช่ครับเดี๋ยวออฟจะลองสาธิตให้ดูว่าคำว่ารักที่
ใช่ค่ะ
อ่า
ออฟพูดเป็นว่าอ่าคำว่าสลัน
สา
อ่า
กับสลันของน้องจะต่างกันไหม
รัน
อ่า
ถ้าเป็นของออฟจะพูดว่าสลัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นของน้อง
สลันค่ะ
เนี่ยถ้าถ้าฟังฟังจริงๆอ่ะมันจะต่างกัน
ฟังมันก็ต่างกันค่ะแต่ว่ามันออกแบบเสียงต่างกัน
มันไม่เหมือนกัน
อ่ารูปปากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอมันอาจจะมีแบบความแบบตึ๊กหนึ่งตึ๊กเดียวอะไร
สรัน
ใช่ใช่ครับ
อย่างงี้ใช่ไหม
มองหน้
อืม
ก็เลยติดตรงเนี้ยเหรอ
า
ออกสำเนียง
คือใครไม่ให้ผ่านแตงโมไม่ให้ผ่านเหรอบอกว่ามันยังไม่คืออะไรอย่างเงี้ยเปล่า
พี่ออฟไม่เหมือน
นั่น
ไม่เหมือนเหรอไม่เหมือนเสียงอีสานใต้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เหมือน
จริงเหรอ
นี่ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิอยากพูดแบบพูดปกติยัง
ไม่เหมือน
เนี่ยแค่คำว่าสลันไม่เก็ตแต่คือเราอะฟังไม่ออกนะแต่คือถ้าคนกรุงเทพเขาน่าจะรู้
ไงแบบเสียงคำว่าอะไร สลันเป็นเราเราจะสลันเหรอสลัน
สลันค่ะ
เขาฟังออก
ฮะ
สลัน
เนี่ย
สลัน
สลันอะไรอย่างเงี้ย
มันจะออก
สลัน
มันจะมีแงงออก
มันจะมีขึ้น
ใช่ค่ะ
มาอย่างงี้ใช่สลัน
ขึ้นนิดนึงเนาะเสียงขึ้นอะไรนิดนึง
สลัน
แต่ถ้าเป็นอีสานเหนือเอาเลยสลัน
เออเราก็จะสลันเหมือนกันงี้ใช่ไหมอ๋อมันก็
สลันไปเลย
ว่าอันนี้คือเก็บ
จะไม่ถูกต้อง
เนียงสรัน
รายละเอียดเยอะมากในเพลงนี้เหรอฮะ
สลัง สลังแปลว่าอะไรนะ
มองหน้
แปลว่ารัก
รั
แปลว่า
ก
ใกล้ๆกับสรังเฮโยไหม
รัก สรันเงโยคล้าย
เกือบ
เกือบอยู่นะเอาจริงว่าไม่ได้
เออเพิ่มไปไงสรังเฮโย
ๆเงโย
เออ ขำเลยแตงโมขำเลย
เอาแล้วงงมีเล่นไหมมีเล่นไหมแถวบ้านเขามีเล่นกันอีกไหมไม่มีใช่ไหม
อ่ะ
ก็มีมีค่ะมีบ้างพูดกันเล่นบ้าง
เอาพูดกันเล่นบ้างอ่ะนอกจากเพลงนี้จะมีความเป็นอีสานเหนืออีสานใต้แล้วเห็นบอกว่า
เออ
เอ็ม วี นี่คือแบบจัดเต็มมาก
อืมไปถ่าย
สเต็มสุด
ใช่ไหมไปถ่ายทำที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ทำกันถึง location เลย
จัดเต็มมากครับก็คือยกขบวนยกกองครับไปถ่ายที่จังหวัดสุรินทร์เลยครับ
เออ
อ่า
ๆ
บ้านเกิดเรา
เก็บ
เลย
เลย
เก็บเอาทุกอย่างที่เป็น signature ของชาวจังหวัดสุรินทร์เลย
อ่า
ยิ่งใหญ่อลังการค่ะจะหนึ่งล้านวิว
ใช่ไหมปราสาท
บ้านชานบ้านตากลางใช่ไหมอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์
แล้วค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
บอกว่าเอา
ของวงด้วยค่ะ
อ่า
เรื่องเล่าเช้านี้นะคะเพจเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนะคะตามไปดูกันได้ ให้อยู่คู่กัน สิ่งหนึ่งเลยค่ะที่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะคะก็คือว่าเอ่อพี่ๆเนาะเขาก็ทักมาหานนนี่เรื่องว่า เพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็คือพี่พี่ปักกี้เขาก็เลยให้เปิด พูดได้ปะวะพูดไม่ได้ดิพูดไม่ได้ไม่เอาไม่พูดไม่พูดพูด คือเราก็แบบมีความสัมพันธ์กับหมอลำไอดอลอยู่แล้วก็ชิงช้าสวรรค์อยู่กันใช่ปะ ซึ่งเราอ่ะก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกจริงใจแล้วก็รู้สึกอินมากๆจริงๆเนาะกับสิ่งที่เกิดขึ้น ใดๆแล้วนะคะขอแสดงความยินดีมากๆนะคะแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จกันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเสียงร้องของความไพเราะให้พวกเราได้ฟังแบบนี้เสมอแล้วก็ตลอดไปนะคะเพราะว่าเสียงของพวกคุณมีผลต่อการใช้ชีวิตทุกวันนี้ของพวกเรามากนะ เราเปิดใจให้กับเราในฐานะมุมแฟนคลับก็เปิดใจให้กับคุณแล้วนะคะก็ อยากให้ร้องเพลงให้เพราะๆแบบนี้ให้พวกเราฟังทุกวันเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณรายการ เรื่องเล่าเช้านี้ด้วยที่ให้โอกาสสำหรับศิลปินคนโปรดของพวกเราที่ได้ไปออกนะคะยังไงก็ต้องขออนุญาตนำมา react ด้วยนะคะ บ๊ายบาย